สวัสดีครับ วันนี้จะมา ล้าง กรองเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์โตโยต้า เครื่องยนต์ สี่ เอ เอฟ อี ครับผม แต่เกียร์ลูกนี้มันมันพังครับผม มันพังแล้ว ตัวนี้จะมา แนะนำว่า เราควรล้างก่อนที่มันจะพังครับล้างเกียร์ออโต้ล้างกรองเกียร์ ล้างยังไงมาดูกันครับผม ก็คือตอน ตอนนี้ผมถอด ผมถอดเกียร์ออกมาแล้วแต่ว่าตอนที่มันติดอยู่กับเครื่องยนต์อะอยู่ในรถอ่าเกียร์ลูกนี้หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ อ่าส่วนเครื่องเราอยู่ด้านนี้ครับ ก็คือ ถ้าใคร มีอาการ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ เข้าเกียร์ D รถไม่วิ่ง หรือเข้าเกียร์ P รถไม่ถอย ควรรีบล้างกองเกียร์กับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนครับผม มันจะเป็นการ save ก็คือถ้าทำจุดนั้นแล้วมันหาย ก็ ไม่ได้บอกว่าหายทุกคันนะครับผมมันแล้วแต่ว่าของใครเป็นมากเป็นน้อย อ่าถ้า เรา ล้างกองเกียร์ กับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์บ่อยๆมันก็จะดี อ่าแต่สำหรับรถ ต้องรอ รถต้องรอให้ร้อนสตาร์ทเครื่องก็ต้องรอให้ร้อนเข้าดี แล้วรถถึงเริ่มขยับ อ่าเรามาดูกัน ว่าทำยังไงกัน ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง อึ๊บ ก็คือเกียร์ลูกเนี้ย ผมถอดน็อตไปแล้วครับที่จริงมันจะมีน็อตรอบๆนะครับผม มันจะมีน็อตรอบๆเนี่ยน็อต ท้องอ่างเกียร์ น็อตรอบๆตรงนี้นะครับผม รอบทั้งหมดเนี่ย อ่าขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดมาครับผม อ่าเราจะไปดูหน้าตากองเกียร์นะครับผม อันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับผม เหลืออีกสองตัวเอง ไอ้น้ำมันก็จะไหลอย่างเงี้ยครับผม ก็ ตรงเนี้ยเราก็ค่อยเอาทรายเอาอะไรมากบครับผม ถอดมา มาดูหน้าตากองเกียร์นะครับผม อันนี้ก็คือแข้งเกียร์ของอ่างนั่นแหละครับ อ่ากองเกียร์คือตัวนี้ครับผม อ่า ถอดมาครับ นี่ครับถอดให้เห็นจะๆแล้วครับผม แต่ลูกนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม ลูกนี้ก็คือเขาเคยล้างมาแล้วแล้วมันก็ใช้ได้อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ ใช้ได้ไม่ถึง อาทิตย์ครับก็ เป็นเหมือนเดิมก็เพราะว่า มันสกปรกมาก ถ้าเราถอดมาปรากฏว่ามีเศษเหล็กหรืออะไรอยู่ตรงนี้เยอะๆครับผม บางทีมันตันมันเป็นแบบ คราบน้ำมัน คราบน้ำมัน หรือว่าเศษ พวกเศษคราบน้ำมันอย่างเงี้ยครับที่มันเราเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนสังเกตนะครับผมสังเกตตรงนิ้วผม ที่เราลูบออกมานี่เห็นไหมดำ คือมันจะสกปรกครับมันจะตันรูกรองนะครับ ข้างในมันจะเป็นใย เป็นใยแบบถี่ๆละเอียดละเอียดเลยครับผม ถ้ามันตันเยอะๆมันก็จะทำให้มัน ไม่วิ่ง ก็ สรุปว่า ใช้น้ำมันเบนซินครับผมล้าง แปรงปัดล้างให้เรียบร้อย อ่าล้างเสร็จก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดู เท่าที่ผมเคยทำมาครับผม ก็ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับมาใช้ได้ เหมือนเดิมครับผมกับรถกับใส่เกียร์ดีแล้วก็วิ่ง วิ่งเดินหน้า ปกติครับผม ก็ลองเอาไปทำดูครับผม ล้างเสร็จก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับใส่น็อตใส่อะไรกลับเข้าไปเหมือนเดิมเติมมันเกียร์ใหม่ อ่า คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนครับสำหรับคนที่เจออาการ ร้อนเอ้ยสตาร์ทเครื่องใหม่ๆรถไม่วิ่งครับผม สตาร์ทเครื่องใหม่ๆรถไม่วิ่ง ต้องรอให้ร้อน รถถึงจะเริ่มวิ่ง ก็ขั้นตอนเริ่มแรกครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินหลักหมื่นครับ เราก็ทำการล้างกรองเกียร์ ล้างเคสเนี้ย ก็ น้ำมันเกียร์ ล้างกรองเกียร์ ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทครับผม ประมาณพันกว่า อ่า ก็จะช่วย save ได้เยอะครับ ถ้าทำตรงนี้ลองทำตรงนี้ก่อนครับผม ก่อนจะเปลี่ยนเกียร์ออโต้นะครับผมลอง